พร้อมครับ ดาร์บี้แมตช์ครับ เสือแบ็ค คิลเลอร์พาร์ค บาเบล เบลโอ้โหสัมผัสแรกครับเกือบเป็นประตูครับ
ใครมาชนบ้างไปชนใครบ้างจำไม่ได้แล้ว
คิลเลอร์พาร์ค ตียัง ตียัง ไม่ได้ครับ ตั้งเตะครับออฟ มาสกอต สกอตพาบอลมา เบล
ไว้ลงน่าจะบีบาไม่จริงกันตัวแรกเวลาแล้วเลือกไม่ถึงนาทีเลย
โอ้ออฟสกัดออกครับลูกนี้ ชิงอันดับหนึ่งนะครับคู่นี้9 แต้มทั้งคู่ครับ ออฟเขียวลองส่องดูครับลูกนี้ยังไม่เป็นประตูครับ กามาน ส่งให้นายกครับลูกนี้ เอ็นดีดีบาเบล บาเบล ไอออฟออฟ ติดอาลียังได้อยู่ ไปครับนายก มาโกน้อยมาโกน้อยฉีดยาแล้วครับลูกนี้โอ้โห เกือบไปครับลูกนี้ เอ็นดีดี โอ้เบล เบล
เบลหลังเข้า
เบล ดียังสกัดออกได้นะครับ ช่วยกันดีนะครับ
ลูกสี่นี่ลูกเลยนะ
คิลเลอร์พาร์ค
น้ำสูงที่แบบขนาด1 นาทีกว่านี่ยัง เสียวๆนะ
ครับคิลเลอร์พาร์คได้ตียังอยู่ ตียังพาบอลไปอาลี อาลีลองส่องครับโอ้โหลูกนี้ผ่านหน้าประตูไปครับ
ก๊อตก๊อตอย่าสูงก๊อตอย่าสูงหันหน้าให้เขา
เกือบไปครับลูกนี้ สกอตลำเลียงบอลขึ้นมาครับสกอตมาเบล เบล ออฟ ออฟ ออฟพาบอลขึ้นมาครับ โอ้โหออฟครึ่งบอลอยู่ ติดเอ็นดีดีครับลูกนี้ โอ้โหส่งให้มาโกน้อยมาโกน้อยยังไม่ได้บอลนะครับลูกนี้ เตะจากหน้าประตูครับ คิลเลอร์พาร์ค
ไอ้พวกมึงแย่มาอยู่ทีมกูอ่ะทีมมึงตัวจริงทีม
เอาออฟไม่รู้กันครับลูกนี้
ยังไม่ได้นั้นเลยพี่
เอาไปมาโก้น้อยมาโก้น้อยไปเบล
ยังรองเท้าไม่ได้ใส่เลยพี่ตัว แต่ละวัน
เบลไปมาโก้น้อย
นี่กูหาจังหวะที่มึงจะลงไม่ได้เลย
ไม่ทันครับลูกนี้
กูลงได้เสมอกู
แล้วนุ่งบังน้องตัวจริงเหรอนุ่ง
โอ้พีกะตะ
กองหน้านุกูกองหลังไม่มีใคร
พีกะตะมาอินดีดีเอ็นดีดีอินดีดีกระชากบอลไปลองสองครับโอ้โห
ไม่ออฟไอ้ก้อนยืนหลัง
ยังติดออฟครับ
กองกลางเพียบ
ยังติดออฟครับ
ไปนี่ว่าตอนทีมึงเจอทีมกูวันทีมกู8ทีมกู6
หน้า
เอ็นดีดีโอ้โหเกือบไปครับลูกนี้
ไม่ด้านหน้าเจอกันเนี่ย
พี่ก็
ด้านหน้ากูเจอทีมมึงอ่ะ
ก็ยังไม่เจอ
แต่พักไม่รู้กันไอ้นั่นหน้าพักอันที่5
กด เตะจากข้างประตูครับ
ดีแล้วพักกูไม่อยู่กัน
อ๋อนนท์ลำเลียงบอลไปนนท์ยังได้บอล ติดตีน
ไปพักร้อนเนี่ย
ยังครับ
ว่าแล้วก็เบี้ยวพักร้อน
ลังมาพีกะตะ พีกะตะ
สวยไปหน่อย
ไปมาโกน้อยมาโกน้อยพาบอลไปโอ้โหจะล็อกบอลนนท์โอ้นนท์
ได้นนท์ได้นนท์ ได้นนท์
ได้ติดอาลี เริ่มจะมันแล้วครับคู่นี้
น้อยตัวไม่มีใครมาช่วยภาคมั้งเหรอ
จอดไปทางกาชาติซะแล้ว พีกะตะโอ้พีกะตะเอาแฮนด์บอลครับลูกแฮนด์บอลครับ คืนหลังครับ เอาเรียกแล้วครับนายกเรียกแล้วครับ เอา ส่งหมวดบอลลงไปครับ
เอ็นไม่พบ
ไม่เห็นเลย ถ้าเห็นกูบอกเนี่ย ไม่เห็นมึง มองยาก
ไม่ทำไมไม่ชัดเจนมองยาก
กด
อย่างน้อยห่าง ไม่รู้จริงๆเลย
กดโยนยาวไปอู้ยังติด
ยังไงก็ไม่ควรหยุดเล่น
พี่เขียวครับ
เมื่อกี้ก็ตั้งใจว่าหยุดดีกว่า
หมวดบอล นนท์ลองส่องดูครับยังไม่เป็นประตูครับ โอ้ยลัง บอลยังอยู่ที่กึ่งกลางครับ เล่นเลยครับเล่นเลย
ทีเด็ดเรานั่งอยู่ข้างหนามโหนกพี่แอมโหนก
สุดหล่อลองส่องดูครับลูกนี้
เมาไหมรู้ เดี๋ยวตัวแอลกอฮอล์ทีออฟนี่ เมาทุกวันวันศุกร์
พีกาตะโอ้โห
ปัดหลังเข้า
กดพาบอลไปเอาออกครับ
หน้าบอลหน้าบอลช่วยกลางหน่อยช่วยกลางหน่อย ย้อน
ไป NDD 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 ยังได้บอลอยู่ ออกไปแล้วครับ อาลี
สวย ไปนนไป
ตามไปเลย
โอ้ยระวังครับระวัง
ระวังนะครับ ดีดีลองส่องดูครับ NDD เกือบไปครับลูกนี้
ไม่ไอตัวใส่หมวกกันชนไม่ต้องมือไม่ต้องขอโทษ
ไม่ในน้องแอบสะใจเมื่อกี้
น้อง แอบสะใจเหรอเมื่อกี้ ทำดี ทำต่อไป
โอ้ดีว่าลังครับลองส่องดูครับ
ไม่ชอบบอลประมาณนี้มันไม่เปิดหน้าแรก
บอลหนึ่งจัดนะ
ขี้เกียจลงด้วยบอล ออกอะไรอ่ะพี่เขียว
ออฟเขียวครับออฟเขียวได้เตะครับ
ใช่เหรอพี่เขียว
ออฟเขียวลองส่องดูครับโอ้โหลูกนี้เกือบเป็นประตูครับ
เฮ้ยน้ำไม่มาจริงเหรอ
โอ้โหเบอร์17ครับออฟเขียว
สั่งไปนานแล้วเนี่ยหรือว่าไปตั้งไว้นู่น ตั้งไว้ทำไมตรงนี้ พี่ว่าตรงนั้นน้ำมายัง น้ำมาหรือยัง
NDD
น้ำมายัง สั่งแล้ว โอ้โหฝากมาทีตา เดี๋ยวใส่รองเท้าอยู่
สวยจังครับอาลี ไม่เป็นประตูครับลูกนี้
อ้าวหน้าเข้า มาดีไม่ต้องขอบคุณครับ ไว้ที่พี่แอมก็ได้ที่พี่น้อยก็ได้
คู่ชิงครับคู่นี้คู่ชิงที่หนึ่งครับ9 แต้มทั้งคู่ครับ ไม่เคยแพ้ใครมาก่อนครับ นัดนี้จะเป็นยังไงมาคอยดูครับ เป็นกามานกามานกามานมาออฟ
ออฟโอเพส
มาออฟออฟไปนนนนมาออฟออฟไป หมวดบอลหมวดบอลไปเบลเบลลองสองครับลูกนี้ โอดีว่าลังโอดีว่าลัง เซฟอีกแล้วนะครับ นนลองส่องดูครับยังติดพีกะตะ หมวดบอล <laughs> ลูกนี้
ยังจับ
ไป NDD ไอ้ยา NDD
เนื่องจากผมมันตึงเครียดเลย
ครับทัวร์นาเมนต์นี้เงินรางวัล 40,000 นะครับ ที่หนึ่ง 40,000 ครับ
ก็จัดมาพอดี
ที่สอง 20,000 ที่สาม 10,000 นะครับ เอาที่นายกครับ มาหมวดบอล
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่
ยังได้บอลอยู่นะครับ ไอ้นนท์ได้บอลแล้วครับนนท์ลงสองครับโอ้โห ยังไม่เป็นประตูนะครับ0-0คิลเลอร์พาร์คกับเสือ โอ้ยเป็นประตูครับลูกนี้
กติกานี่ไง
ได้ครับได้ ครับ
ไม่ แล้วมันเหมือนกับเตะข้ามเข้าได้ว่า ไม่รู้จักกติกาแบบนี้
ได้ไหมบอกได้แล้ว
มันตั้งบอลนู่นเหรอไม่ใช่
จากข้างหลังมาไหม
ไม่หยิบมาจากข้างหลัง ไม่รู้จำไม่ได้
ด้วยก็กูบอกมึงแล้วว่าหยิบจากจริงๆก็หยิบจากข้างหลัง
เฮ้ยไม่ทันนะพี่
หยิบจากข้างหลังมันไม่ได้จริงๆอ่ะ
มันเหมือน
มันเหมือนลูก
มันตั้งเท้าอ่ะ
ถ้าตั้ง
คือถ้าแบบหยิบจากที่เพื่อนส่งมาให้งั้นได้
แต่เนี้ยหยิบมาจาก
ถ้าหยิบมาจากข้างหลังไม่ได้บอลไม่ลงไปดิ
ออกหลัง นี่แหละ ผิดพลาดไม่จำมาใหม่แล้ว ถ้าสมมติว่า
เอาตะ
ยิงจากเส้นข้างนี้
เอา
มันหนามเล็ก
เข้าว่ามันตั้ง
เถียงกันลาวเดี๋ยว
แต่ถ้าติดมือมันได้เลย
มันมุมมันได้อยู่แล้ว
ไม่ทันเห็นเลยบอลมันมาจากไหนเนี่ย บอลมันมาจากไหนเมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้บอลออกหลังเหรอ
ไม่รู้มาจากไหน
ยังไม่ออกไหมอ่ะ
ไม่ออกดิ
อ๋อ
บอลยังไม่ออกอ่ะ
ไม่ออก
ไม่ออกพี่เขียวเซตบอลให้แล้วก็
ก็ใช่ไงบอลไม่ออก
บอลยังไม่ออกอ่ะเมื่อกี้
โอเค
ไม่แล้วเมื่อกี้พี่เขียวยังถามอยู่เลยว่าได้ไหม
ก็เลยงง
ต่อให้ออกหลังเบิร์มันเซตบอลจากหลังไม่คือถ้าออกหลังแล้วในประตูเตะเลยไม่ได้
ไม่ตอนแรกคิดว่า
แล้วเมื่อกี้พี่เขียวยังสงสัยเลยว่าได้ไหม
เอาต่อครับต่อแล้วครับ เบลยังได้บอลอยู่ครับ เอาอาลี เอาฟาวครับฟาวขึ้นหลังครับขึ้นหลัง โอเคครับ ตบมือหน่อยครับตบมือ มาออฟไปก๊อต เอาก๊อตบอลมา
เคลื่อนหน่อยเคลื่อนหน่อยเคลื่อนหน่อย
ออฟ ตอนนี้หน้าเป้าเขา น้องเบลครับ เอาอาลีครับ อาลี
ไปต่อเบล
ต่อครับหลงได้เปรียบต่อครับ
เบล เร็ว
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกกูจับไม่ทันเลยบอล ครับ เอามาเร็ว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 
หลับหม้อเด็กแก
พี่บ่าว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 
วิบอย่างแรง
เอ้ย
ข่าวอ่อนไหมอ่ะ
อ่ะ
ได้เอ็นว่าได้บ้านเหรอ
ได้ตัวไอ้เป้เล็กเดียว ไม่ไปหลับบ้านเบื่อมันแม่มือตาย
อ้าวเด่นดีดี
มันเบื่อนี่นวลจังเหรอ เอ็นว่านวลจัง
ค่อยไปดูในคลิปดีกว่า
เฮ้ยเหลียอะไรคิดไหม
ยายพูดยายพูด
เฮ้ยเหลียว ก็ร้องไงเหลียว
ตึงคอยดูตอนที่ว่า ตอนที่ว่าถึงแลกกัน ก็มาถามเลยว่า
เอ็นก็
วางข้าวตูนเขาคิดมาก็จะถามผลนะผมก็ลังเลเลย
เอ็นตัดลงเหลียวกันในกลุ่มเรา
ไอ้บอลเลย บอลหวานเดี๋ยวผมสมัครเองก่อนเดี๋ยว
ต่อเลยอะไรนี่1-0 อ่ะ
1-0 ครับ1-0
ครับ
กิลเลอร์ภาพนำอยู่ครับ1-0ครับ
คิลเลอร์
ชิงจ่าฝูงครับคู่นี้
ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับ
ครับอาลีเปิดเข้าไปอ้าวครับโดนส่วนแม่ไม่ได้ครับนนท์ คืนมาที่โอลิเวอร์ลันมาที่ ท็อปจ่ายมาอ้าวอาลีเก็บได้อาลีกานาโชแปะไปไม่ตรง NDD ครับ บอลออกข้างครับเป็นบอลของเสือแบ็ก ตามหลังแล้วครับตอนนี้เสือแบ็ก เป็นศึกแย่งจ่าฝูงครับ ดูครับ3คะแนนจะเป็นของทีมไหนนี่เปิดไป ออกหลังครับ
โมมันน้องเหรอ
โมมันน้องมามุดครับ จะตามไปเก็บบอลลูกนี้มันลึกไปแล้วครับ โอลิเวอร์ลันหยอดมาแม่นด้วยครับอาลีกาโชแปะให้กับตียัง ชัวตียังไหลมาที่ NDD แม่ตบกลับไปไม่ตรงอาลีกานาโช
อะไรกันชั่วเลย
ครับ
มันอย่างแรงเจ้าเด้อเด้ออย่าเล่นดูอาจารย์ไม่ผมสั่งนั่นแหละ ตามเกมเลย
เดี๋ยวเกากงเดี๋ยวเกากง ออฟโมมันน้องมามุด กระชากบอลคืนหลังให้กับเจ้าออฟ เจ้าออฟดึงจังหวะแม่ยังจ่ายไม่ได้ครับเข้ากลางให้หมวดบอลไปที่นนท์แปะกลับมาที่กอเซ่กอเซ่วางแม่โดนออกเขียวอ่านเกมไปแล้วครับ ยังได้บุกต่อครับเสือแบ็กโอ้ลูกนี้ไขว้กลับมาแล้วนนท์ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอได้แล้วครับ1-1แม่จากการ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
จ่ายย้อนหลังของมัวหมัดน้องมามุดครับ
คุมเลยเลยบัตรมาคุมเลย เลยบัตรมาคุมเลยเลยบัตรมาคุมเลย
ไม่เก็บผมเลยเดี๋ยว
มาเลยลงเอ้ยลง
ครับอีกแล้วดีครับ
ลงนี่ตัวยังเลยคิดถึงพี่จ๊อบ
เอาครับเริ่มกันต่อครับเสมอกันแล้ว1-1 บ๊อบอยู่ใน NDD เจอเจ้าออฟจิ้มออกไปครับ เป็นออกหลังครับตั้งเตะของคิลเลอร์พาร์ท โอลิเวอร์ลันเปิดลูกนี้ลึกไปครับ ครับโอริโอ กามานครับกามานใช้หยบบอลยาววางไปที่นนท์อ๋อแล้วเอาบอลลง
กามาน
มีออกเขียว
ขยับมานี่ ให้น้องไปบูมั่ง
เอาครับหมวดบอล จดจดจ้องจ้องแหมไม่รู้จะจ่ายใครครับอ๋อปล่อยให้กอเซ่เล่นลูกนี้อ๋อกอเซ่ก็ยังกึกกักอยู่คืนมาที่เจ้าออฟเจ้าออฟวางเท้ายังไม่ยิงครับแปะกลับไปให้กับกอเซ่เอากอเซ่ทำบอลลั่นลูกนี้อาลีตัดได้ให้กับชวตียังจ่ายก็ติดเจ้าก๊อต เจ้าออฟครับอ๋อแล้วเจ้าออฟโดนจิ้ม โดนหัวเข่าครับ
ลุกไปได้เพื่อนที่ไม่มาไม่ยัง
ครับเกมต้องหยุดสักครู่ครับ ไม่น่าจะ เจ็บมากครับต้องออกมาพักนิดนึงครับจอบ
สุดจังลูกมันลูกยิงไม่เท่าเดี๋ยวลูกโอ้ยลูกโอ้ยสุดอย่างแรง
ลง เนื้อ
โอ้ยกุมอย่างแรงเสือบัตรกัน
ครับกามาน ให้กับคริสเตียนฟุก ก็เซ่ เข้ากลางให้กับนนท์คืนกลับไปที่ก็เซ่ วางไปไม่ตรงครับเข้ามือโอลิเวอร์ลัน โอลิเวอร์ลันคว้างยาวไปให้เอ็นดีดีแปะไปที่อาลีการาโชแม่ลูกนี้ เสียหลักนิดนึงครับต้องคืนกลับมาที่เจ้าท็อปเจ้าท็อปโยกเข้าขวายังจ่ายไม่ได้คืนกลับมาที่ออกเขียว แปะกลับมาที่เจ้าท็อปเจ้าท็อปลองซัดลูกนี้ติดหมวดบอลครับ แล้วเอาเขียวลูกนี้ก็ยิงโด่งข้ามไปเลยครับ
กาคนนึงกาคนนึงกาคนนึง
ครับยังเป็นบอลของเสือแบ็คคริสเตียนฟุกจะวางลูกนี้โดนตัดแล้วครับ
เอาดิ
อาลี ให้กับเจ้าท็อปเจ้าท็อปแปะไปที่ NDD แล้วบอลเหมือนโดนมัวหมัดน้องออกไปครับเป็นบอลของคิลเลอร์พาร์ต เตะโดยเจ้าท็อปครับ นี่อัดไปก็โดนเคลียร์มาแล้วออกเขียวแม่บอลพุ่งไปตรงดีเหลือเกินครับ ยังได้บุกต่อครับคิลเลอร์พาร์ต กระชากผ่านมาแล้วเจอนนท์สกิดออกข้างไปครับ เราส่งให้อาลีโหลูกนี้ ต้องรีบยิงครับอาลีกานาโช มีตัวตามประกบอยู่
คลาสสิกคลาสสิก
พี่เวทยังน้ำเหลือไหมตรงนั้น
เอามากกันนะนุ <laughs> เอาตียังโอ้โห ไม่ได้แล้วลูกนี้ โอ้เพิ่งเห็นครับพี่แอมครับมานัดแรกของซีซั่นครับ ลูกนี้กามานวางให้กับนนท์แปะไปแม่ มันย้อนมัวหมัดน้องไปครับเล่นไม่ได้ บอลของคิลเลอร์พาร์ทครับ
1-1ครับ ขอบคุณมากครับ มาจอร์ดซานโตสครับ มาช่วยภาคครับ
ออกเขียวครับ เตะเข้ามา ลูกนี้หยอดไปแล้วถึงตียังลูกนี้โอ้โหจะวอลเล่ด้วยขวาครับแม่มันไม่โดนครับ ต่อพี่แอมจ่าย ออกเขียวต้องเขียวไปแล้วดีด้วยครับไปที่กานาโชอาลีกานาโชให้กับชอตียังชอตียังเจอลุมสองนี้ จ่ายยัดไปติดคิดเตนฟุกครับ ยังได้เล่นต่อครับชอตียังแม่เปิดลูกนี้ไม่รู้กันครับ เมื่ออะไรเดี๋ยวนึงอ่ะ
นาอยู่แล้ว
อีน่า <laughs> ใกล้ยิงของเรา
จังนึงยิงหรือว่างานหน้าข้าวลูก ไม่น่าอีข้าวเลยก็ไม่ได้ก็ไม่มี ก็ไม่ได้ยิงเลยนี่ อันสั้นกว้างลูกขั้นกว้างเดียวเลย
ครับ คิดเตนฟุก ให้กับนนท์นนท์ไหลเข้ากลางให้โมฮัมหมัดน้องซัดด้วยซ้ายแม่มันปลิ้นไปยังไปตกที่นนท์คืนกลับมาที่โมฮัมหมัดน้องแม่จะจ่ายหักไปไม่ได้ครับ แล้วเป็นฟาวล์ครับลูกนี้ได้ คิลเลอร์พาร์ทครับ ครับบอลมาตั้งกันใหม่ที่โอลิเวอร์ลันให้กับเจ้าท็อป เจ้าท็อปโยนไปเป้าหมายชอตียังมองมาดีด้วยครับเอ็นดีดีแม่ไม่มันกักอยู่ครับเอ็นดีดีแล้วซัดด้วยซ้ายติด ยังมีคิดเตนฟุกก็ตามมาบล็อกไว้ ครับเร็วเลยครับอาริกานาโชยิงลูกนี้ด้วยซ้าย ยัง ออกไปครับ พยายามยิงเร็วครับยังไม่ตรงกรอบ แล้วกามานเปิดลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับ แล้วโอโรลันใช้บอลยาวกลับไปบ้างก็เข้ามือกามาน ครับไอพีเอ็มลูกนี้แปะเบาไปซีดานติ่งไปขโมยมายังมีก็เซ่ซ้อนไว้คือในกามานเปิดยาวไปก็แม่ แล้วกามานต้องออกไปรับไว้ก่อนครับโอ้ขึ้นเกมไม่ได้เหมือนครับเสือแบ็ค ทั้งสองทีมก็พยายามใช้บอลยาวครับข้ามแดนกลางให้ไปถึงกองหน้าเร็วที่สุดลูกนี้โอ้โหโมฮัมหมัดน้อง โดนเคลียร์ออกไปก่อนครับ เอาแล้วซีดานติงแม่ ต้องเอาชัวร์ก็ซีดานติงเตะออกหลังไปเป็น corner ของเสือแบ็กนนเปิดไป ยังได้ corner ต่อครับ ย้อนมาให้มั่วมันน้องสัตว์ด้วยซ้าย ข้ามคานออกไปครับ เอาครับโอลิเวอร์ลันเปิดมาคิดเตียนฟุกโมงไว้ เพียมจังหวะเดียวไปถึงก็เซซัดด้วยขวาโอ้โหเป็น super save ของโอลิเวอร์ลัน ถือว่าทำได้ดีครับจังหวะนี้ คิดเตียนฟุกครับแหมเข้ามาตัดบอลไว้ก่อนแล้วเล่นเร็วเลยครับคิลเลอร์พาร์ทไหลไปไม่ถึงซีดานติงแล้วตียังยิงลูกนี้กดไม่ลงครับ ครับก็เซ่วางให้โมมันน้องไม่ได้ครับ
เอาเขียวเปิด
เอาเขียวเปิดไปมีหมวมันน้องบังไว้แล้วแย่ไว้ได้บอลอยู่ที่พี่แอมดึงจังหวะชิปไปไม่ผ่านน้องเขียวแล้วเอ็นดีดี จะจ่ายก็ติดก็เซ่เขียวออกมาแล้วนนไม่ยอมไม่ออกลูกนี้มาเข้ามือของโอลิเวอร์ลันครับแม่ เกือบไปเหมือนกันครับเราคว้างเร็วไม่ผ่านก็เซ่ บอลอยู่ที่นนกระชากไปซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับโอ้2-1ครับ แม
สวยครับลูก่นี้
โอ้ ไม่ ทางฝั่งโอลิเวอร์ลันก็ไม่ทันคิดครับว่าลูกนี้จะ ทางด้านน้องนนท์จะยิงเลยครับ
โอ้โหสุดสวยครับลูกนี้
โอ้แล้วเป็นลูกที่สวยมากครับยิงไกลลูกนี้เสียบเสาเลยครับ
สุดสวยสุดสวย
ขึ้นนำแล้วครับเสือแบ็ค
บันทึกไปเลยครับบันทึกไปเลยลูกนี้สวยครับ
2-1ครับ อ๋อครับคิลเลอร์พาร์ท ดูครับจะหมดครึ่งแรกแล้วต้อง แก้ว่ากันไหมครับแก้เกมในครึ่งหลัง
กันกว่าป้า 2-1ครับ
จะท็อปวางไปไม่ถึงซีดานติง เบลให้กับเปียมหยอดมามั่ว มาโคตรน้อยครับแม่
มายกครับวันนี้ครับ
ออกเขียวเปิดไปติดพี่แอมเอ็นดีดีตามมาเก็บไว้ เอ็นดีฉีดยาลูกนี้ยังติดมาก็น้อย ครับ เป็น corner ของคิลเลอร์พาร์ทหยอดไปถึงเอ็นดีดีแปะกลับไปโอ้โห ยังไม่ถึงซีดานติงครับแล้วนนแปะไปแล้วครับนนลองยิงอีกโอ้โห แม่ ยังครับยังครับ เข้าข้างตะข่ายไปลูกนี้ โอลิวลันเปิดยาวไม่ดีครับ เหลือเวลา20วิแล้วครับครึ่งแรก กามานสั่งเพื่อนใจเย็นๆครับ ไม่ต้องเร่งให้กับมาโคน้อยมาโคน้อยกระชากขึ้นมาเข้ากลางให้กับกเซ่ตวัดไปถึงเบล แล้วไหลไปที่นนท์เจอกระแทกนิดนึง อย่างได้ครับ คิลเลอร์พาร์ทขึ้นมาเอ็นดีดี โดนตัดอีกครับจ่ายสั้น แม่แล้วบอลเอาไม่อยู่ครับ แล้วหมดเวลาครึ่งแรกครับเป็นฝั่งเสือแบ็คครับขึ้นนำคิลเลอร์พาร์ทอยู่2-1เดี๋ยวเจอกันครึ่งหลังอีกครั้งครับ